สวัสดีครับนักเรียน เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเรียนในบทเรียนที่ สี่ นะครับในเรื่องของเซลล์นะครับ อย่างที่นักเรียนทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะประกอบไปด้วยพื้นฐานนะครับ จุดเล็กๆนะครับเราเรียกว่าเซลล์นะครับ ซึ่งภายในเซลล์เนี่ยประกอบไปด้วยสิ่งที่มีความสำคัญนั่นคือนิวเคลียสนะครับ